สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาไกลอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ พาท่านผู้ชมครับ มารับชมครับ มาฟังปริศนาธรรมครับ นำปู่ปริศนาครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ มาฮอดมาถึงแล้วครับผม บ่าวเฒ่าก็ได้คุยกับปู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะครับ พอดีปู่ติดกิจนิมนต์นะครับท่านผู้ชมครับ ปู่เลยเขียนตัวเลขให้บ่าวเฒ่าแล้วพี่น้องนะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้คุยกับปู่ครับท่านผู้ชมนะครับ มาฟังนำกัน เอ้ย มาเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับเนาะ ว่าปู่ครับ เขียนตัวเลขตัวใดให้บ่าวเฒ่านะครับท่านผู้ชม อาจจะบ่ได้ฟังปริศนาธรรมปู่พี่น้องมื้อนี้นะครับเนาะ ครับ ก็เดินทางมาฮอดมาถึงครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้คุยกับปู่แป๊บเดียวนะครับเนาะ ปู่ว่าครับติดกิจนิมนต์ไปงานเนาะครับท่านผู้ชม ก็จะถ่ายบรรยากาศให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องได้เบิ่งนะครับ ก็ฟังบ่าวเฒ่าไปนำเด้อพี่น้องเด้อ กับอย่าว่ากันนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงจะถ่ายตัวเลขที่ปู่เขียนให้เบิ่งนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 เมษายน 2566 ครับ อันนี้ครับผม พอดีได้คุยกับปู่เมื่อกี้แหละครับผม ปู่ว่าติดกิจเนาะครับ ติดกิจนิมนต์เด้อบ่าวเฒ่าเด้อนะครับ ปู่ก็เลยเขียนตัวเลขให้พี่น้องนะครับ ก็เดินทางมาไกลครับท่านผู้ชมครับ กับมื้อนี้อาจจะบ่ได้ฟังปริศนาธรรมนำปู่นะครับท่านผู้ชม เอาแต่ตัวเลขไปเนาะพี่น้องเนาะ กับเพราะว่าปู่เขียนตัวเลขให้บ่าวเฒ่าแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ตอนเช้าก็ลมอยู่พี่น้อง กับกระแดดคือเก่านะครับเนาะ กับเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องที่เดินทางจากกรุงเทพฯกลับมาบ้านเฮาก็ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพสุผู้สุคนเด้อท่านผู้ชมนะครับเนาะ กลับมาช่วงเทศกาลสงกรานต์ กลับมาหาญาติมาหาพ่อแม่นะครับเนาะ ครับ ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจังไปเบิ่งตัวเลขนำกันพี่น้องนะครับเนาะ คุยกันไปก่อน กับว่าปู่เขียนตัวเลขตัวใดให้บ่าวเฒ่าเนาะพี่น้อง ก็จะถ่ายบริเวณครับโดยรอบให้เบิ่งเนาะครับท่านผู้ชม ครับ น่าเสียดายครับบ่ได้ฟังปริศนาธรรมนำปู่เนาะครับท่านผู้ชม กลับมาทุกรอบครับ ปู่ก็จะเล่าปริศนาธรรมให้ฟังนะครับเนาะ ครับ ถือว่าได้ฟังธรรมนำปู่ไปนำ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ฟังเนาะพี่น้อง บ่เป็นหยังนะครับ จังมาหาปู่ใหม่ แต่ว่าปู่ก็ได้เขียนตัวเลขไว้ให้แล้วนะครับท่านผู้ชม จังไปเบิ่งนำกันว่าปู่เขียนตัวเลขตัวใดให้บ่าวเฒ่านะครับพี่น้อง เอา ครับ มื้อนี้ก็ได้คุยกัน ได้เห็นหน้ากันนะพี่น้องเนาะ ครับ เอฟซีก็ว่าบ่าวเฒ่าย่อหลายเนาะครับท่านผู้ชมครับ ก็เว้าไปนำแน่พี่น้องครับ พอได้เวลานะครับท่านผู้ชม ครับ ถ้าเอฟซีที่เพิ่นฮู้เพิ่นจะฮู้ว่าต้องครับเนาะ ก็ต้องเฮ็ดให้มันได้เวลาครับท่านผู้ชม จังไปเบิ่งตัวเลขนะครับพี่น้อง โอ้ ลมอยู่ท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ลม มื้อนี้ แดดนำ ลมนำ ท่านผู้ชมพี่น้องนะครับผม ก็จะถ่ายบริเวณโดยรอบนี่แหละพี่น้องให้เบิ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ให้ชมไปนำนะครับพี่น้อง ครับผม จั่งไปเบิ่งตัวเลข <laughs> ฟังบ่าวเฒ่าไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็มีเอฟซีหลายคนถามมาว่าบ่าวเฒ่ายังทันได้ขึ้นเฮือนใหม่บ่ ยังทันได้ขึ้นเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องนะครับเนาะ บ้านเฮาเดือน 5 เพิ่นบ่ค่อยขึ้น เพราะว่ามันถือว่ามันฮ้อนเนาะพี่น้องครับ เขาเจ้าจะขึ้นเดือน 6 เดือนหยังจั่งว่ากันไปครับท่านผู้ชม ครับ ปู่บ่อยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ได้คุยกับปู่เพิ่นแป๊บเดียว ปู่ว่าฟ้าวไปนะครับเนาะ บ่เป็นหยังท่านผู้ชมครับ ฟังบ่าวเฒ่าไปนำ คุยกันไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ <laughs> นี่แหละก็จะได้เห็นหน้าบ่าวเฒ่าหลายแน่ครับมื้อนี้เนาะครับผม มาฮอดมาถึงแล้วครับ ก็มาไกลอยู่พี่น้องนะครับ มื้อนี้มาหาปู่ปริศนากะไกลอยู่ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ เอาลมพัดถ่ายเห็นไปนำนะครับพี่น้องครับ ลมพี่น้องลมครับ ครับผม ครับ บ่ได้ฟังปริศนาธรรมนำปู่นะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ครับผม เอาบริเวณโดยรอบนะครับพี่น้อง ครับ จั่งไปเบิ่งตัวเลขนะครับเนาะ ปู่เขียนให้บ่าวเฒ่าแล้วพี่น้องนะครับเนาะ จั่งไปเบิ่งนำกันว่าปู่เขียนให้ตัวใดครับ ปู่เขียนให้สามตัวนะครับ วันนี้ปู่ว่าเอาครับ ตัวนี้ละบ่าวเฒ่านะครับ ปู่ว่าจัดโลดนะครับพี่น้อง เอาจั่งไปเบิ่งนำกันว่าถูกใจตรงใจบ่ท่านผู้ชมครับ เอาไปเบิ่งตัวเลขครับ ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ถ่ายความสวยงามให้เอฟซีได้ชมนำกันเนาะครับ ยกมือสาธุเด้อพี่น้องเด้อ สาธุเด้อครับ ปู่ให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องสุขุสุคนเนาะครับเนาะ ครับ โชคดีโชคหมานเฮงๆ รวยๆ เด้อนะครับ ยกมือสาธุเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมนะครับเนาะ ให้ได้โชคนำกันเนาะ เอาไปเบิ่งตัวเลขครับท่านผู้ชมครับ ปู่ ก่อนปู่จะเดินทาง ปู่ได้เขียนตัวเลขให้บ่าวเฒ่าไว้แล้วพี่น้องนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ครับ ปู่เขียนใส่กระดาษให้บ่าวเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาปิดรถก่อนท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ปู่เขียนให้ 999 นะครับ 764 93 นะครับพี่น้อง นี่ครับ ชุดที่ปู่เขียนให้นะครับ ชุดที่ปู่เขียนใส่กระดาษให้บ่าวเฒ่ากะมาลอกตัวใหญ่ๆ มาคัดตัวใหญ่ๆ ให้เอฟซี ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้เห็นชัดๆ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นี่ชุดที่ปู่เขียนให้บ่าวเฒ่าพี่น้องครับ มีโอกาสได้คุยกับปู่เพิ่นพักหนึ่งนะครับ ปู่ว่าฟ้าวไป <laughs> ติดกิจนิมนต์นะครับท่านผู้ชม ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อหลังจะมาฟังปริศนาธรรมนำปู่ใหม่นะครับ เอฟซีก็ ถามมาหลายนะครับ ว่าบ่ได้มาหาปู่ปริศนานะครับพี่น้อง นี่ครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 2566 โอ้ คือ 9 3 ตัวเลยพี่น้องนะครับเนาะ ปู่ย้ำ ปู่ย้ำบ่าวเฒ่านี้นะครับ 764 กับ 93 นี่พี่น้อง ตัวที่ปู่ย้ำ 764 กับ 93 นะครับท่านผู้ชม ชุดที่ปู่ย้ำให้นะครับ ปู่เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่ครับพี่น้องนะครับเนาะ ปู่เพิ่งเดินทางไป ปู่ว่าติดกิจนิมนต์นะครับผม ครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าปู่ก็เขียนตัวเลขให้บ่าวเฒ่าแล้วนะพี่น้องเนาะ ครับ เพื่อได้โชคใส่สงกรานต์นะครับ ยกมือสาธุเด้อพี่น้องเด้อ อธิษฐานเอานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ครับ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บ่าวเฒ่าก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรอบให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ถึงบ่พ้อปู่ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ แต่ว่าบ่าวเฒ่าได้คุยกับปู่อยู่พี่น้องครับ แต่ว่าปู่เพิ่นว่ารีบนะครับ มื้อนี้ติดธุระนะครับท่านผู้ชม ก็เลยบ่ได้ฟังปริศนาธรรมนำปู่เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ลมไหมพี่น้องครับ แดดอยู่บ่ปานใดมื้อนี้ แต่ว่าหังลมเนาะครับท่านผู้ชม ครับ ลมอยู่นะครับเนาะ ครับ เพื่อได้โชคนำปู่นะครับพี่น้อง <laughs> เพื่อได้โชคนำปู่ครับผม ปู่ก็เขียนให้เนาะพี่น้องเนาะ สามตัวนะครับท่านผู้ชม <laughs> อ๋อ กะถ่ายบรรยากาศโดยรอบให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บ่าวเฒ่าก็ถือว่าโชคดีอยู่พี่น้องครับ ยังมาทันปู่นะครับผม ครับ ปู่กำลังจะขึ้นรถพอดีนะครับ ปู่ก็เลยว่า เอาบ่าวเฒ่านะครับเนาะ ครับ บ่มีเวลาจะได้คุยนำ ปู่ก็ว่าเขียนแต่ตัวเลขให้นะครับ ปู่ว่ามื้อหลังจั่งมาฟังธรรมเด้อ ปู่ว่าเนาะครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับผม ยกมือสาธุนะครับเด้อ อาจจะมีเสียงลมเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันนะครับเนาะ ครับ ฟังบ่าวเฒ่าไปนำพี่น้องนะครับเนาะ ครับ เอฟซีเพิ่นก็เข้าใจเนาะครับเนาะ ว่าการถ่ายคลิปก็ให้ได้เวลาครับ บางคนเพิ่นบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บ่าวเฒ่าก็บ่ว่า บ่เป็นหยังนะครับ ท่านผู้ชมก็ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านแหละครับผม ครับ ที่เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับผม บ่าวเฒ่าก็บ่มีหยังตอบแทนนะพี่น้องครับ บางใดดี บางใดบ่าวเฒ่าก็ไปหาตัวเลขให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับท่านผู้ชม ครับผมก็ขอบคุณครับ เอฟซีแฟนคลับทุกท่านเด้อนะครับเนาะ ครับ เอานะครับ ไปเบิ่งตัวเลขอีกทีหนึ่งพี่น้อง ครับ ก็ถ่ายแค่ได้บริเวณโดยรอบแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็จะถ่ายบ่ได้หลายครับผม ครับ ถ่ายชมความสวยงามนะครับผม ครับ ความสวยงามของอารามของโบสถ์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ยกมือสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ครับ เอาไปเบิ่งตัวเลขอีกรอบพี่น้อง ครับ ปู่ปริศนา ปู่ก็ย้ำกับบ่าวเฒ่าอยู่เด้อพี่น้อง ครับ เอาเพื่อได้โชคปู่ว่าเนาะครับเนาะ ครับ บ่ได้มาหาปู่ รู้สึกจะงวดสองงวดพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเดินทางมาเนาะครับ เบิ่งตัวเลขอีกรอบท่านผู้ชม <coughs> นี่ครับ นี่ชุดที่ปู่เขียนให้ ชุดที่ปู่เขียนให้ท่านผู้ชม นี่ครับ ชุดที่ปู่เขียนให้นะพี่น้องเนาะ นี่ครับ 999 โอ้ จะมาเก้า งวดที่แล้วมาเก้าสองตัว ล่างจะมาเก้าสามตัวเลยว่ะพี่น้องงวดนี้ 764 นะครับ 764 93 นะครับ แต่ว่าปู่ว่าปู่เน้นนี่เด้อครับท่านผู้ชม ปู่ว่านี่ครับ นะครับเนาะ ชุดที่ปู่เน้น ปู่บอกบ่าวเฒ่าก่อนขึ้นรถนะครับ ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวตัดเอา 77 674 เนาะครับเนาะ 93 ตัดเอาท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมตัดไว้นำปู่ว่าเนาะครับเนาะ นี่ครับ 74 76 64 ตัดเอานำครับ นี่ชุดที่ปู่เขียนให้บ่าวเฒ่าเนาะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ เพื่อได้โชคนำกันครับ เพื่อได้โชคใหญ่ <laughs> บ่าวเฒ่าก็ถามปู่อยู่ ปู่จะมาเก้าสามตัวหรือว่าปู่ <laughs> นะครับ เก้าสามตัวนะครับพี่น้อง เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ขอให้เฮงๆ ให้โชค ให้หมาน ให้ร่ำให้รวย คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกท่านพี่น้องนะครับเนาะ ท่านที่กำลังเดินทางมาบ้านเฮาก็เดินทางโดยสวัสดิภาพท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ